การปฏิบัติราชการให้สำเร็จผลที่พึงประสงค์นั้น นอกจากจะอาศัยความรู้ความสามารถในทางวิชาการแล้ว แต่ละบุคคลยังจะต้องมีรากฐานทางจิตใจที่ดี คือความหนักแน่นมั่นคงในสุจริตธรรมและความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้จนเสร็จ ทั้งต้องมีกุศโลบายหรือวิธีการอันแยบคายในการปฏิบัติงานประกอบกันพร้อมด้วย จึงจะสัมฤทธิ์ผลที่แน่นอนและบังเกิดประโยชน์อันยั่งยืนทั้งแก่ตนเองและแผ่นดิน พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเร รื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เพียงวันละเล็ก ละน้อย ให้มันเป็นไปอย่างนี้ทุกวัน ให้เหมือนหยดน้ำที่มันหยดลงที่เดิมเสมอ รักน้อยๆแต่มาคงที่เธอเธอ ก็พอชื่นใจให้เป็นแค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ ให้รัก ซึมซับลงไปประจำทุกวันเสมอ รู้ว่ารักแต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอให้วันพรุ่งนี้ ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ที่เราต้องเจอเจอ ค่อยๆไป เธอจะดีไหม ทำทีละนิด ละน้อยและคอยดูแลให้รักงดงามหยดน้ำ ไม่นานจะเป็นดังทานน้ำเย็นสดใส และให้รู้ว่าเป็นความรักจากใจ เพียงไม่ช้าไม่นาน
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
วันที่พันผ่าน ผ่านเรื่องราวมากมาย กว่าจะเข้าใจ มันก็สายเต็มที อยู่แห่งหนใด ยังจดจำได้ดี วันที่พ้นผ่าน สิ่งที่เคยเป็นไป จะไปโทษใคร กับสิ่งที่เคยเป็นมา หักและห้ามใจ อยู่ทุกวันเวลา สิ่งสุดท้ายไม่เคยจะสูญสิ้นไป สิ่งสุดท้ายที่มีความหมาย สิ่งสุดท้ายให้ลืมมันง่ายเกินไป สิ่งสุดท้าย คือความทรงจำ วันที่พ้นผ่าน สิ่งที่เคยเป็นไป จะไปโทษใคร กับสิ่งที่เคยเป็นมา หักและห้ามใจ อยู่ทุกวันเวลา สิ่งสุดท้ายไม่เคยจะสูญสิ้นไป สิ่งสุดท้ายที่มีความหมาย